สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมกำลังอยู่ในห้องผู้โดยสารของรถ Toyota Camry นะคะ คันนี้ top สุดเลยนะคะ มี Navigator ด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้น เป็น Toyota Camry 2.4V นะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ มี Navigator อีกต่างหากนะคะ รถตัว top นะคะ บางคันไม่มี Navigator นะคะ Toyota Camry 2.4V top สุดปี 2008 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบ central lock ลายไม้ค่ะ push start กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม start ค่ะ จอ Navigator นะคะ แล้วก็มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นอีกต่างหากค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังก็มีนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นจ้ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเองนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะ คันนี้ไปเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยค่ะ ม่านด้านข้างก็มีนะ แล้วก็ม่านหลังก็มีค่ะ full option เลยนะคะ ส่วนลายไม้นี่รอบคันเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ body สวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ น่าใช้ค่ะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ สเกิร์ตรอบคันมีระบบ VSC นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ เติมน้ำมัน E20 ก็ได้ด้วยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าอีกต่างหากนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ เครื่องเดิมเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีขับแรงเครื่องมันมากๆเลยนะคะ วิ่งดีมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ซีซีนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ อะไหล่ก็หาได้ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้และก็ top สุดของรุ่นนะ แอมแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota Camry 2.4V top สุด Navigator เกียร์ออโต้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่เรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ